สวัสดีครับผมมารุซามาครับวันนี้เราไม่ได้มาโชว์ฝีมือแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพูดกันในหัวข้อ MG ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพูดในหัวข้ออะไร ทำไมถึงแบนปืน MG กันนะคุณผู้ชมครับโอ้โหเป็นปัญหาใหญ่ครับคุณผู้ชมครับเป็นปัญหาเลยที่เรียกว่า SF2 สังคมเนี่ยตอนแรกมันก็ยังไม่แบน MG หรอกครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแต่ตอนนี้ครับผมกลับมาจากประเทศจีนเนี่ยงงเลยครับคุณผู้ชมผมนี่งงเลยโอ้โหเปิดมามันทำอะไรกันมันตั้งชื่อห้อง MG No MG MG เกือบทุกห้องห้อง ที ดี เอ็ม มันก็ยัง No MG ครับคุณผู้ชมโอ้ให้ตายเถอะคุณผู้ชม ให้ตายไปเลยที่ว่าโอ้โหแบบไม่มีใครอยากคบกับหากับ MG เลยเหรอนี่น่าชักน่าสงสารจริงๆครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าเท้าความกันดีกว่าว่าทำไมมันถึงเกิดอะไรขึ้นครับทำไมก็ถึงแบน MG กันครับคุณผู้ชมครับผมจะเล่าเริ่มเท้าความตั้งแต่ตอนแรกเลยแล้วก็คือ mg4 Black Widow ครับคุณผู้ชม มีใครเคยมี mg4 Black Widow ไหมครับปืนนี้ ไอ้ปืน mg4 ที่มันเป็นลายแมงมุมสีแดงๆครับสีแดงๆดำนะครับปืนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหทางเกม SF2 เนี่ยเอามาลงขายให้เติมเงินหรือสักอย่างนะผมจะไม่ผิดนะครับซึ่งแน่นอนครับก็มีคนซื้อมาเล่นครับคุณผู้ชมครับพอซื้อมาเล่นเป็นยังไงล่ะครับโอ้โหมันไม่ใช่ซื้อมาเล่นแบบนิดหน่อยครับราคามันถูกไงเติมเท่าไหร่นะห้าสิบเก้าบาทป่ะครับถ้าจำไม่ผิดโอ้โหชัดเจนเลยครับคนซื้อเลยคนบอกบอกบอกว่า จี เอ็ม ครับเพิ่มกระสุนปืน mg4 หน่อยได้ไหมครับสักเจ็ดสิบห้านัดบอกยิงมันสะใจมากโอ้โหยิงได้โคตรโกงเลยเล่นด่านฟาร์มใครๆก็ยิงหน้าสั่นหมดชาวบ้านยิงไม่โดนครับผู้ชมพอมันเล่นเกิดการเล่นเยอะขึ้นเกิดอะไรรู้ไหมครับ คนเริ่มโวยวายครับแม่งบอกอะไรวะแม่งยิงแล้วหน้าสั่นว่ะ MG บอกโกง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 กันนะอย่างเดียวเลยมันโกงอย่างเดียวบอกกันอย่างเดียวว่ามันโกงใช่ไหม แม่งก็เลยบอกห้ามเล่น MG ห้ามเล่น MG ห้ามเล่น MG ตอนนั้นมันก็ยังไม่เท่าไหร่ครับตอนแรกตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลยผมโดนเพื่อนผมยิงไอ้ mg4 Black Widow ผมก็งงทำไมผมยิงมันไม่ตายวะทำไมหนึ่งอ๋อนี่แท้แม่งยิงหน้าสั่นครับผู้ชมครับมันยิงหน้าสั่นโอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เองแต่แน่นอนครับ มันยังไม่ดุเดือดเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับคนก็เริ่มแบบเออมันก็หายไปพักนึงแหละ MG อ่ะมันก็แบบอาจจะไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วแบบหมดหมดหมดช่วงไปช่วงหนึ่งเหมือนแบบยังไม่ค่อยได้ความสนใจเท่าไหร่แต่คือมันมีก็เริ่มมีคนสนใจครับคุณผู้ชมครับสักพักหนึ่งครับทีมงานฉลาดครับคุณผู้ชมครับทำอะไรรู้ไหมครับแจก mg4 แจก mg4 เจ้า mg4 Aurora ครับในซีรีส์ Aurora เนี่ยครับซึ่งคนมันก็โวยวายอีกมันก็แจกทำไมเนี่ยฮะบอกแจกอะไรนักหนาแค่นี้กูหน้าสั่นทั้งห้องแล้วอะไรอย่างงี้นะครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าคนเริ่มหัวร้อนครับโดน mg4 ยิงเข้าไป มันเข้าห้องมาทีเนี่ยมันยิงเนี่ย เจอคนเดียวไม่เท่าไหร่ครับ เจอสักสี่คนอย่างเงี้ยตายครับแบบหน้าสั่นแบบแบบเริ่มหงุดหงิดแล้วแบบอะไรวะจริงๆมันไม่โดนหงุดหงิดหัวร้อนยิงมันไม่โดนนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่า คนเริ่มหงุดหงิดหัวร้อนจัดแล้วแล้วก็เริ่มเริ่มโทษปืนครับโทษปืนบอกไม่ให้เล่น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 แบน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 มันอย่างเดียวโอ้โหเรียกได้ว่าไม่มีใครอยากคบหากันมาเลยเดียวพอแบนเสร็จปุ๊บ คนเริ่มโวยวายไม่ MG นักหนาวะบอกมันจะมันจะเกิดดราม่าคุณผู้ชมครับคนเลยบอกโหอะไรเนี่ยก็แค่กลัวอะไรมากมันหนักมันช้ามันอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเหมือนคนก็บอกว่าบอกว่ามันไม่ใช่หรอกมันแค่รำคาญหน้าสั่นเฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมนะบางคนบอกมันหน้าสั่นเฉยๆอะไรอย่างนี้บางคนก็บอกว่ามันโกงโกงโกงไอ้คนที่บอกว่าโกงเนี่ยผมเลยบอกเลย ให้มันบอกว่าโกงเพราะอะไรเพราะมันโดนคนเก่งยิงครับคุณผู้ชมครับมันไปโดน ระดับคนเก่งๆที่มันเก่งกว่าคนเล่นเนี่ยมันก็ธรรมดาครับมันก็เลยบ่นว่าโกงครับทั้งที่ไม่โทษตัวเองครับไม่โทษตัวเองว่าฝีมือตัวเองไม่เก่งครับเลยสู้ MG มันไม่ได้ครับแต่บางคนฝีมือเก่งแล้วแต่บางคนก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นปืนที่น่ารำคาญอ่ะแบบโดนมันยิงแล้วมันหน้าสั่นมันเป็นปืนที่ขัดจังหวะเหลือเกินครับคุณผู้ชมเขาก็เลย แบบโอ้โหไม่ไหวจริงอะไรอย่างนี้นะครับปรากฏว่า ไม่พอครับทีมงานก็ยังไม่เลิกครับเอา MG มาขายต่อครับขายในกล่องไพ่ผูครับคุณผู้ชมโอ้มันจะขายกล่องไพ่ผูทำไมเนี่ยขายเกือบทุกรุ่นทุกกล่องเลยตั้งแต่ mg4 Inferno เอ็ม จี โฟร์ อะไรเนี่ย Metallic Blue เนี่ยโอ้ขายกันเต็มแล้วคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าคนแม่งเริ่มโวยวายเขาบอกมันจะขายอะไรนักหนาวะหน้าสั่นกันหมดแล้ว อะไรอย่างงี้ไม่ไม่พอใจแล้วเว้ยอะไรอย่างงี้นะครับบางคนเลยบอกเอา mg4 ออกไปเอา mg4 Open Dot ไอ้ที่มันแจกฟรีปืนยศเนี่ยแจกเอาไปสุดท้ายทีมงานก็เลยเอาออกครับก็เลยเป็นถึงทุกมาทุกวันนี้ครับเล่นแล้วก็เลยแบนทุกห้องเลยโอ้โหเรียกได้ว่าใครเข้ามานี่เล่น mg4 นี่ถึงก็ด่ากันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมบางคนเลยผมก็สงสารบางทีก็เกินไปบางคนด่ากันเลยบอกปืนกระเทยเล่นทำไมปืน MG อะไรอย่างนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ เจ็บปวดเหลือเกินสำหรับคนที่ชอบเล่นปืน MG นะครับโอ้โหหมวด MG นั่นเองนะครับเป็นอะไรที่เจ็บปวดเจ็บปวดเหลือเกินนะครับวันนี้ผมก็อยากจะถามคุณผู้ชมครับถามอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมถามอีกอย่างหนึ่งครับว่า ถ้าวันนี้เนี่ย สมมุติว่ามันมีคนบอกว่าให้ nerf mg4 ขึ้นมาอ่าไม่ต้อง ไม่ต้องแบบเป็นสมมุตินะครับไม่เกิดขึ้นจริงนะครับสมผมถามเฉยๆนะถ้าเกิดมันบอกว่าผมขอ nerf mg4 บอกให้ nerf ไปเหอะปืนแม่งโกงยิงอะไรหน้าสั่นยิงลูกก็ตรงอะไรอย่างนี้นะครับยิงดีโอ้โหตั้งป้อมยิงยิงยังไงก็ยิงได้เล่นด่านฟาร์มหนึ่งด่านเนี่ยอะไรอย่างนี้นะครับผมถามผู้ชมจริงคนจากคนที่เล่น MG นะครับปืนหมวด MG ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมยังจะเล่นปืนหมวด MG อยู่หรือเปล่า ถ้ามันโดนถ้า mg4 มันโดน nerf ไปนะครับ ผมถามเฉยๆนะเป็นเรื่องสมมุติ เป็นเรื่องสมมุตินะครับไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้แบบเกิดขึ้นจริงนะเป็นเรื่องสมมุติ สำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็อาจจะบอกว่าสำหรับผมเองผมคิดว่าถ้าเกิดมัน nerf mg4 ไปนะครับผมคิดว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาอ่าไม่ใช่การแก้ปัญหาเพราะอะไร เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคนที่ชอบชอบเล่น MG เดี๋ยวเขาก็ไปย้ายปืนเล่นครับจริงๆครับถ้าเป็นผมเนี่ย nerf mg4 ไปผมก็โอ้ผมไม่ซีเรียสโอ้ผมเล่น hk23e ก็ได้ไม่มีปัญหาเล่น m สองสี่เก้า ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับเล่น ultimax อะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับโอ้เรียกได้ว่า ผมเชื่อว่ามันเป็นการไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงครับอ่าไม่ใช่การปัญหาที่แก้ปัญหาที่แท้จริง ส่วนเรื่องที่แบนเนี่ยแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ คือผมก็เข้าใจครับว่าทำไมบางคนน่ะถึงแบนบางคนก็อาจจะแบบไอคนที่แบบว่า ไม่ชอบไม่พอใจทำไมคนถึงต้องแบนว่าอะไรเงี้ยแบนมันทำไมอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจว่าไอ้ที่คนมันแบนอ่ะบางคนน่ะเขาไม่ได้กลัวว่ามัน มันโกงอะไรขนาดนั้นมันคือบางคนอ่ะรำคาญครับหน้าสั่นเฉยๆยิงแล้วโดนหน้าสั่นคือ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 ถ้าแบบคือคนเล่นเนี่ย เข้ามาเล่นคนเดียวหยิบปุ๊บปืนตระกูล เอ็ม จี ครับหยิบมาคนเดียวอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกแต่พอมันหยิบมาสักสี่ห้าคนอย่างเงี้ย คือคือแบบมันหยิบแล้วทุกคนก็หน้าสั่นไอ้คนซวยคือใครครับไอ้คนเล่นปืนธรรมดาครับโดนเขายิงรัวๆมาเลยไงยิงไม่โดนไงครับแล้วคือมันออกไปไหนไม่ได้เลยไงบางคนก็เลยแบบเลยแบบแบนมันซะเลยรำคาญมันว่ะยิงแล้วโดนมันยิงตลอดงานเลยไม่ได้ยิงมันเลยอะไรอย่างนี้นะครับเออเป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหคนเล่นนี่ หงุดหงิดครับบางคนคือบางคนมันไม่ได้กลัวว่าฝั่งตรงข้ามมันคิวเยอะหรอกมันมันรำคาญเฉยๆเออยิงอ่ะผมก็เข้าใจเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายที่คนเล่น เอ็ม จี หมวด เอ็ม จี นะครับกับฝ่ายที่คนเขาแบน เอ็ม จี นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครยังเจอผมเนี่ยเล่นได้แน่นอนครับ เอ็ม จี โฟร์ ผมก็ไม่ว่าหรอกถึงมันจะเล่นแล้วโดนโดนมันยิงหงุดหงิดนะครับแต่ผมก็ไม่ว่านะคุณผู้ชมครับแม่วันนี้ผมก็ต้อง ฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้ผมขอก่อนจบก่อนไปเนี่ยผมขอฝากเพลงไว้เพลงหนึ่งครับฝากให้กับฝากกันแบบสนุกๆนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะร้องให้ฟังนะครับอาจจะร้องไม่เพราะนะคุณผู้ชมครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะพอดีผมคิดได้ครับเป็นเพลง เพลงนี้ด้วยโอ้โหน่าจะใช่กับเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ที่ เอ็ม จี โดนแบนครับน่าสงสารจริงๆครับปืนหมด เอ็ม จี แปลกใจจริงๆงงจังเลยก็ฉันไม่เคยไม่เคยจะคิดมาก่อนว่าเธอจะมาว่าเธอจะมามาขอ เอ็ม จี แบบตกกระจายก็มันไม่น่าขอจริงๆยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยยังไงดียังไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจจริงๆอันที่จริงฉันก็ไม่ได้ห้ามนะยังไม่ลืมหรอกแต่ไม่เอาหรอกแบบว่านาสันไม่เอานะ เอ็ม จี ไม่ดีหรอก เอ็ม จี ไม่เอานะ เอ็ม จี ไม่ดีหรอก เอ็ม จี ไม่เอานะ เอ็ม จี ไม่ดีหรอก เอ็ม จี ไม่เอานะ เอ็ม จี ยังไงก็ เอ็ม จี สงสัยเธอลืมเธอคงลืมว่าฉันนั้นโดน เอ็ม จี ยิงยิงยิงเบื่อไปไปมามาไปไปมามามาขอ เอ็ม จี เกิดอยาก เอ็ม จี ทำไมทำไมเธอช่างใจร้ายจริงจริง ยังไงยังไงดีกลัวเธอโดนหัวจังเลยยังไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจจริงๆอันที่จริงฉันก็ไม่ได้ห้ามนะยังไม่ลืมกันแต่ไม่เอาหรอกแบบว่าหน้าสันไม่เอานะ เอ็ม จี ไม่ดีหรอก เอ็ม จี ไม่เอานะ เอ็ม จี ไม่ดีหรอก เอ็ม จี ไม่เอานะ เอ็ม จี ไม่ดีหรอก เอ็ม จี ไม่เอานะ เอ็ม จี ยังไงก็ เอ็ม จี ครับคุณผู้ชมครับผมก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับประเด็นเรื่องร้อนสำหรับการแบน เอ็ม จี นะครับปืนหมวด เอ็ม จี นะคุณผู้ชมครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ